ครับผมก็เราจะมาทดลองการสับกันนะครับก่อนอื่นเรามาดูตัว สวิตช์ก่อนนะครับตัวนี้ จะเป็นสวิตช์สตาร์ทนะครับ เปิดปิด ตัวนี้เป็นระบบไฟนะครับเรามาดูระบบไฟนะครับ โอเคครับ วิธีการสตาร์ทเครื่องนะครับมี3 step นะครับ มี stop มีสตาร์ทแล้วก็ run นะครับ เวลาจะติดเครื่องนะครับให้ดัน ตัวก้านนะครับให้อยู่ตรงกลาง ต่อไป จะดันก้านตัวนี้นะครับให้หมุนนะ ตัวนี้ชิ้นงานจะอยู่ประมาณ 4 เซนนะครับ